หลายคนเข้ามาหา CK เนาะบอกว่าอยากจะเปิดธุรกิจ อยากจะเปิดร้านอาหาร อยากจะเปิดร้านกาแฟ ผมหยุดเขาตรงนั้นเลย อย่าเริ่มร้านกาแฟ เพราะคุณอยากเริ่มร้านกาแฟ เริ่มร้านกาแฟเพราะลูกค้าอยากได้ร้านกาแฟของคุณ หลายๆคนเริ่มธุรกิจเพราะตัวเองอยากที่จะเริ่มเขาไม่ได้เริ่มเพราะลูกค้าต้องการ นี่คือประเด็นมากๆ เพราะว่าในกราฟนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าคนจะมี peak คิดว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนโลกได้ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันถูกต้อง มันดีมากๆ แต่ตอนเริ่มอ่ะมันจะลง มันจะไม่ smooth อ่ะหาลูกค้าเริ่มยากละเอ้ยลูกค้าเริ่มไม่เข้ามาละเฮ้ยค่าใช้จ่ายเริ่มตามมาละมันมี the valley of despair ก็คือว่า valley เนี้ยมันคือช่วงเวลาที่ซึมเศร้ามากอ้าวจริงๆสิ่งที่ผมเริ่มมา ไม่มีใครต้องการเลยนี่หว่า น้อยคนนะครับที่สามารถพ้นตรงนี้ได้ เป็นเพราะตอนที่เขาเริ่มธุรกิจเขาไม่ได้คิดให้กับลูกค้าเขาคิดให้กับตัวเอง ผมเริ่มร้านกาแฟเพราะผมอยากเปิดร้านกาแฟ แต่คนกินกาแฟมีแต่มึงไหมอะไม่ คนรอบข้าง คุณต้องคิดด้วยว่าคนรอบข้างทำไมต้องมาร้านกาแฟของคุณผมจะเปิดร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตั้งนานแล้ว เป็นความฝันของผม <laughs> ความฝันของคุณ แต่มันคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า ลูกค้าแถวนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือเปล่า อย่าเริ่มธุรกิจเพราะตัวเองอยากที่จะเริ่ม เริ่มธุรกิจเพราะลูกค้าต้องการ นี่คือ switch of mindset และมันจะช่วยคุณได้เยอะมาก